สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ลัคนาราศีธนู หรือว่าผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายนถึง 20 ธันวาคมนะคะ วันนี้ครูเอปัทมพรธรรมรงค์นะคะ จะมาเป็นตัวแทนของชาวธนูนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายแล้วก็ชี้แนะนะคะ ในเรื่องของดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวธนูในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ค่ะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยที่การทำนายจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงค่ะ ช่วงแรกจะเป็นการทำนายสำหรับชาวธนูที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วหรือมีคนคุยแล้วนะคะ ช่วงที่ 2 จะเป็นการทำนายให้กับชาวธนูที่ยังโสดอยู่ค่ะเรามาดูพื้นดวงนะคะ ชาวธนูเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนสดใสไว้ใจได้กระตือรือร้นรักอิสระนะคะ แล้วก็ไม่ชอบผูกมัดชอบตามใจตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีรางสังหรณ์ดีนะคะ มีศีลธรรมประจำใจอุ้ยดูเป็นคนน่ารักจังเลยนะคะ ชาวธนูเนี่ยจริงๆเท่าที่รู้จักก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ ชาวธนูเอาละค่ะ ก็ ขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวธนู ในการขอให้ไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายดวงชะตาด้านความรักนะคะ ของชาวธนูที่มีคู่แล้วในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูตัวตนของชาวธนูในเดือนพฤษภาคมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ตัวตนของชาวธนูนะคะ ขอดูตัวตนของคู่ แฟน คนรัก คนคุยของชาวธนูค่ะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ อนาคตความรักความสัมพันธ์ ชีวิตครอบครัว จะเป็นอย่างไร และขอไพ่ช่วยชี้แนะชี้นำแนะนำให้กับชาวธนูด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตัวตนของชาวธนูช่วงนี้อาจจะมีเรื่องทำให้ขลุกขลักทำให้ไม่ smooth นะคะ หรือว่าต้องปวดหัวต้องหงุดหงิดบ้างนะคะ แต่ว่าขอชาวธนูอดทนให้มันผ่านไปนะคะ ความอดทนความสงบจะช่วยทำให้สิ่งต่างๆมันคลี่คลายไปได้ ถ้ายิ่งเหวี่ยงยิ่งวีนนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เหตุการณ์มันแย่ลงความขุ่นมัวเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง คู่ของชาวธนูนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากชาวธนูเองที่คิดมากเครียดมาก หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่ลุมเล้าชาวธนูดวงตกนะคะ ช่วงนี้มีเคราะห์ดวงตกอะไรประมาณนี้ทำให้ไม่ค่อยสบายใจ คิดอะไรแบบหงุดหงิดกวนใจเยอะแยะมากมายเลยทำให้พานไปถึงคนรักคู่ครอง คนคุยด้วยนะคะ แต่ว่าตัวของ คู่ของชาวธนูเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เขายังคงเป็นคนที่น่ารักอยู่นะคะ อาจจะแบบว่าสนใจเราน้อยลง แคริ่งเราน้อยลง เพราะว่าเขาไปสนใจในเรื่องของการทำมาหากินการหาเงิน หรือว่าเรื่องของธุรกิจซะมากกว่านะคะ เลยทำให้ชาวธนูเนี่ยซึ่งมีสภาวะจิตตกเนี่ยนอยได้นะคะ สถานการณ์ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะ สถานการณ์ของชาวธนูจริงๆเนี่ยถ้าชาวธนูไม่ได้เครียดไม่ได้คิดมากนะคะ ปล่อยวางต่างๆเนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ smooth เป็นไปด้วยดีนะคะ เพราะไพ่ที่หยิบได้เนี่ยเป็นไพ่ King of Cups นะคะ ซึ่งเป็นไพ่แห่งความรื่นรม ความสนุก ความชิลนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆเลยเนาะแล้วก็ไพ่เตือนนะคะว่าการใช้จ่ายของชาวธนูหรือว่าเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องในครอบครัวเนี่ยควรที่จะกระเม็ดกระแหม่มัธยัสถ์อดออมนะคะ ใช้จ่ายให้น้อยลงในเรื่องของการออกเดทอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลดลงเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นคลัสเตอร์นะคะโควิดในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นแบบwork from home นะคะ stay at home แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ จะประหยัดมากนะคะ ให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังในช่วงนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในช่วงนี้ ปัญหาอยู่ที่ตัวชาวธนูเองนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คู่ เพราะฉะนั้นเราจัดการกับความรู้สึกของตัวเราเอง เราพยายามที่จะนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะคะ ใช้สติใช้ความสงบนะคะ ความเงียบ เป็นทางออกดีกว่าเนาะชาวธนูอย่าเพิ่งเอะอะโวยวายอะไรไปเลยนะคะ ยิ่งทำให้สถานการณ์มันดูแย่ลงนะคะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะจะขอเป็นตัวแทนของชาวธนูที่ยังโสดอยู่ว่าในเดือนนี้ในดวงชะตาด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมีคนเข้ามาหรือไม่จะมีแฟนสักทีหรือยังนะคะ ก็ขอไพ่ทาโร่นะคะ ได้ช่วยทำนายและช่วยชี้แนะชี้นำให้กับชาวธนูที่ยังโสดอยู่ด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ตัดไพ่กันแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ ขอไพ่ได้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ว่าเดือนนี้ชาวธนูที่ยังโสดอยู่จะได้มีคนคุยไหม จะมีคู่ไหม มีใครเข้ามาไหมนะคะ จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า แล้วถ้าเขาเข้ามาเนี่ยถ้ามีลักษณะจะเป็นอย่างไร ลักษณะของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะดำเนินไปในรูปแบบใด ความรักความสัมพันธ์จะดำเนินไปรูปแบบใดนะคะ ขอไพ่ช่วยชี้แนะชี้นำด้วยนะคะ มาดูคำทำนายกันเลยนะคะ คงจะถึงเวลาแล้วสำหรับชาวธนูนะคะใครที่ดวงพื้นดวงจะมีคู่จะได้คู่ดวงดีดวงขึ้นนะคะปัตตนิขึ้นเนี่ยคุณจะได้เจอคู่ที่ดีที่เหมาะสมนะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่า บุญยังไม่ถึงนะคะอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมนะคะอยู่ที่ดวงของคุณอยู่ที่บุญนำกรรมแต่งชีวิตคุณนะคะที่จะชักนำเอาคู่บุญเข้ามาหรือคู่กรรมเข้ามานั่นเองนะคะซึ่งการที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์เป็นคนฉลาดเป็นคนไหวพริบดีเป็นคนพูดดีนะคะทำให้คุณเนี่ยหลงไหลแต่เขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้หึงนะคะสารพัดสิ่งที่จะทำให้คุณต้องหงุดหงิดทำให้คุณจะต้องรู้สึกหนักอกหนักใจนะคะแต่ข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนมีเสน่ห์นั่นเองนะคะหรือเขาอาจจะไม่ได้โสดจริงนะคะที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้อยู่ที่ว่าเขาจะเข้ามาเป็นคู่บุญของคุณถ้าคุณทำบุญมาดี นะคะ หรือเขาอาจจะมาเป็นคู่กรรมของคุณถ้าคุณได้สั่งสมเวรกรรมไว้เยอะนั่นอยู่ที่ดวงชะตาของคุณแล้วนะคะว่าจะดึงดูดคนที่จะเข้ามาคู่บุญหรือคู่กรรมนั่นเองนะคะ อ่ะก็ เงินดีนะทำมาค้าขึ้นคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะอาจจะมาแบบว่ามีความสนใจในเรื่องของการลงทุนด้วยกัน ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการแบบ make money ทำเงินอะไรเงี้ยมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทำมาหากินนะคะ เข้ามาคุยเข้ามาเป็นจุดสนใจโฟกัสนะคะในเรื่องที่เรา คุยกันประมาณนี้นะคะคนที่เข้ามาคุยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเน้นในเรื่องของคุยในเรื่องของธุรกิจหรือการทำมาหากินนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะซึ่ง ขอทำนายเลยว่าจากสี่ใบไพ่4ใบที่ดูมาเนี่ยออกจะเป็นแนวดีนะคะแนวบวกเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาหาคุณคนที่คุณจะเจอในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจการเงินนะคะอาจจะเข้ามาเป็น partner ทางด้านธุรกิจอาจจะมาชวนคุณทำธุรกิจนะคะหรืออาจจะเข้ามาทำให้คุณ มีแรงจูงใจในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ เข้ามาเป็นคนที่จะ support ในด้านของความรู้มาแชร์ทักษะประสบการณ์ หรือไม่แน่อาจจะมาช่วยลงทุนให้คุณก็ได้นะคะ นั่นก็มีความแตกต่างกันไปตามเนื้อนาบุญของแต่ละคนนะคะ เพราะชาวธนูมันก็มีหลายรูปแบบทั้งหญิงทั้งชายและหลายนิสัยหลายบุญหลายกรรมนะคะ หลายพื้นเพ เพราะฉะนั้นเอาโดยภาพรวมนะคะว่าคนโสดชาวธนู ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ แสดงว่าเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ก็ สรุปแล้วนะคะสำหรับชาวธนูเดือนนี้ก็ คนมีคู่แล้วก็ขอให้ ระงับสติอารมณ์คำพูดคำจานะคะ สงบจิตสงบใจเพื่อที่จะรักษาสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ให้มันคงสถานภาพที่ดีไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่เลิกกันห่างกันหรืออะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ คิดมากเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ว่าสงบจิตสงบใจนะคะทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิก็แล้วกันนะคะมาอย่างน้อยมันก็ทำให้คุณไม่ฟุ้งซ่านทำให้คุณจิตใจเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ไปศึกษาหาความรู้นะคะ ให้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าการพัฒนาในเรื่องของความรู้ทักษะประสบการณ์ การได้ยินเยอะๆนะคะ สิ่งที่ดีนะคะ การได้เห็นอะไรเยอะๆนะคะ ไปดู YouTube ไลฟ์โค้ชที่เขาพูด ทำให้เรามีความคิดที่มันเป็นบวกบวกมากขึ้นนะคะทำให้จุดประกายอะไรสักอย่างในตัวคุณให้คุณแบบว่าปิ๊งปังไอเดียอะไรดีๆนะคะ แล้วเปลี่ยนแปลงความคิดลบๆของคุณได้เนี่ยมันก็จะช่วยได้นะคะ ซึ่งดิฉันก็ขอแชร์ประสบการณ์เนาะว่าที่ผ่านมาเวลาอกหักหรืออะไรเงี้ยเราทำแบบนี้แล้วมันจะทำให้จิตใจเราดีขึ้น แล้วพอเราคิดบวกปุ๊บเนี่ย การกระทำคำพูดสิ่งแสดงออกของเรามันก็จะบวกนะคะ แล้วก็สถานการณ์รอบข้างมันก็จะดีขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าการทำนายโดยอาศัยทักษะประสบการณ์ความรู้และก็จิตใจนะคะ ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการทำนายผ่านไพ่ทาโร่ของครูเอปัทมพรเนี่ยมันตรงกับชีวิตใครในช่วงนี้นะคะ ก็มาเม้นบอกกันด้วยนะคะ ด่าก็ด่าเบาๆก็แล้วกันนะคะ ก็มาทำก็ที่มาทำคลิปเนี่ยก็มาให้กำลังใจนะคะ มาส่งพลังงานบวกจากการทำนายไพ่ทาโร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะเอาละค่ะลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ทาง channel นี้เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้กำลังใจกันนะคะ ตลอดค่ะวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ